D D D J
สวัสดีครับร้าน O-Power หรือว่าเพจโอโซนนะครับ จะวันนี้ก็จะมาแนะนำ ตู้สูตรพิเศษนะครับเป็นตู้บลูทูธทรง Marshall ที่นิยมกันปัจจุบันนี้นะครับ สูตรพิเศษยังไงครับส่วนใหญ่ตู้บลูทูธทรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียก ซับอยู่ตรงกลางหน้าเปิดนะครับแล้วก็มีแหลมมีกลางแหลมก็จริงๆก็เหมือนกับกลางแหลมแหลมใช้แหลมสองนิ้วอ่า ไอแหลมหนึ่งนิ้วกลางสองนิ้วแล้วก็อ่าซับเบส ห้าจุดสอง นิ้วที่คนนิยมมากที่สุดนะครับ อ่า แต่อันนี้นะครับเบสจะหนักเป็นพิเศษเพราะว่าเราใช้ตู้สูตรแบนพาสครับเป็นสูตรลำโพงฝั่งข้างในนะครับแล้วก็ปล่อยพอร์ตลมออกมาด้านล่างนี้นะครับ เรียกว่าเบสจะหนักเป็นสองเท่าของตู้ทั่วไปนะครับกลางแหลม ชัดใส ละเอียดดีอ่า ชุดแอมก็ใช้มาตรฐานอ่าที่อ่าไม่ต้องเอ่ยก็ก็รู้น่าจะเป็นแบรนด์ฮิตกัน อ่าพวกอ่า ที ยี่สิบเอ็ด อะไรพวกนี้ครับก็ ที บี ยี่สิบเอ็ด นะครับที่คนนิยมใช้กันเยอะๆนะครับในตู้บลูทูธ อ่าบลูทูธสัญญาณได้ไกลเป็นสิบ สิบเมตรนะครับ แล้วก็อ่าแบตเตอรี่ก็ อ่า จัดแบตเตอรี่มาแบบ ทนทานมากก็คือเปิดตั้งแต่เช้ายันมืดก็ไม่หมดนะครับเรียกว่าแบตเปิดได้ทั้งวันพูดง่ายๆชาร์จเต็มเนี่ยเปิดได้ทั้งวันครับไม่ต้องกลัวแบตหมดครับเปิดได้นานมากแบตเตอรี่ อ่าแล้วก็ตู้เบสหนักพิเศษ อ่าหนักกว่า อ่าตู้บลูทูธที่เป็นอ่า สองจุดหนึ่ง อันนี้คือรุ่นเป็นค่อนข้างรุ่นใหญ่นะครับอ่าค่อนข้างรุ่นใหญ่ อ่า สองจุดหนึ่ง เบสหนักพิเศษเป็นสองเท่านะครับ อ่ะก็อ่าเราลองเปิดให้ดู test อีกทีครับ หนักแค่ไหนดูนะครับ นี่ครับแรงไม่แรงนี่ครับกระเด็นเลยครับ นี่ครับกระเด็นเลยครับ แรงมากครับ นี่ครับ นั่งอยู่หน้าตู้นี่สะเทือนเลยนะครับแบบสะเทือนมากครับ เบ็ดหนักเป็นสองเท่านะครับแล้วก็เปิดราคาพิเศษนะครับ อ่า ปกตินะครับ ขายทั่วๆไปสูตรสูตรนี้นะครับประมาณนี้ทั่วไปจะขายกันอยู่มาตรฐานที่อยู่ที่ หกพันห้าร้อย ถ้าใครเคยดูราคาแล้วจะอยู่ประมาณ หกพัน อัพขึ้นไปนะครับ อ่าครับอ่าเราจัดราคาพิเศษนะครับ โปรโมชั่นนะครับเหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่าสั่งทำนะครับ อ่าก็ สามารถเลือกสีเอาสีอะไรก็ได้มีสีน้ำตาลสีครีมสีชมพูสีเขียวสี เหลืองหรือสีขาว ตามใจชอบนะครับ โลโก้นะครับถ้าเอาโลโก้เดิมๆของร้านเลยก็ไม่เพิ่มเงินนะครับแต่ถ้า ต้องการโลโก้แบบ อ่ายังไงอะโลโก้ส่วนตัวอย่างเช่นนี้เขาสั่งเปลี่ยนโลโก้ของเขาเอง นี่ในลูกค้าสั่งนี่เตรียมแพ็คส่งนะครับลูกค้าสั่งโลโก้ของเขาเองอย่างเงี้ยก็เพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับ ถ้าโลโก้ ห้าพันเก้าร้อย นี่คือโลโก้เดิมของที่ร้านไม่เพิ่มเงินนะครับแต่ถ้าต้องการโลโก้แบบส่วนตัวนะครับ โลโก้ส่วนตัวเฉพาะตรงนี้นะครับ โลโก้ส่วนตัวนะครับเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับจะเอา ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะครับจะเป็นภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้หรือภาษาอังกฤษบนภาษาไทยให้เขียนมานะครับ
สาเหตุที่แพ้เกิดผื่นแพ้ทั้งมลภาวะเกสรดอกไม้
ทำให้ได้นะครับ
เมื่อเกิดอาการแพ้ยาคลาริทินชนิด
อ่า เรียกว่า คุ้ม ได้ได้เบสที่หนักกลางแหลมชัดเจนอ่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ อ่าการปรับเสียงก็มีเลขเร่งเบสนี่ครับ มี นี่ครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้กลางอย่างเดียวนะครับเบสก็เร่ง นี่ครับ นี่เร่งเบสครับความถี่เบสครับนุ่มแข็ง นุ่มแข็งปรับได้ อ่าแต่อันนี้คนเล่นก็รู้อยู่แล้วนะครับ แบตอึดครับเปิดทั้งวันก็ไม่หมดครับ รับประกัน อ่าสินค้ารับประกันหกเดือนนะครับ มีปัญหาดูแลให้นะครับ อ่าที่นี่เป็นรุ่นรุ่นที่ดังดีที่สุดแล้วนะครับเอามาอ่าแนะนำให้อ่าลูกค้า อ่าเพจ อ่าโอโซนหรือร้าน O.power นะครับอ่ะก็ใครชอบก็จัดเลยนะครับเอาสีอะไรแจ้งมาได้เอาเอาโลโก้ของตัวเองได้นะครับอ่า ทุกอย่างนะครับ เลือกได้นะครับอ่ะ อ่าชอบไม่ชอบยังไงก็ ติชมได้นะครับอ่าขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ